ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ กัลยาณมิตรทุกท่าน ธรรมะสวัสดีท่านผู้ฟัง วันนี้ ขอเสนอธรรมะในหัวข้อ บาปจากการพูดคำหยาบ ท่านผู้ฟังครับ หลายต่อหลายคน อย่างแน่นอนเลยนะครับว่า ตัวเราเองนั้น จะต้องเผลอพูดคำหยาบ ไม่มากก็น้อย ในแต่ละวัน การเจตนาแผ่ไปเผาผลาญจิตใจของผู้ฟัง เป็นเหตุประทุษร้าย ก่อให้เกิดความพยายามทางกาย และทางวาจา รวมไปถึงทางใจด้วยนะครับ ซึ่งทำลายไมตรีของผู้อื่น ที่เรียกว่า พูดคำหยาบ ทำให้บุคคลที่ได้รับ การพูดนั้น ถึงกับ ไม่สบายใจ การพูดคำหยาบนั้นหมายถึง การด่าทอ และการสาปแช่งต่างๆนานา ทำให้ผู้ที่ถูกด่าเกิดความเศร้าใจ เสียใจ เดือดร้อนใจ เป็นการกระทำที่เกิดมาจาก อำนาจของความโกรธ ความไม่พอใจ ทำให้ผู้อื่นต้องได้รับการด่าทอ ผู้พูดคำหยาบ จะสำเร็จเป็นบาปได้นั้นต้องประกอบด้วย องค์สามองค์ คือ 1. คนอื่นที่จะพึงถูกด่า 2. จิต คิดจะพูดคำหยาบอยู่เสมอ 3. พูดคำหยาบออกไป ทำให้ผู้อื่นเสียหาย ผลเสีย การพูดคำหยาบ จะเป็นบาปมาก ถ้าด่าคนดีมีศีลธรรม ประกอบกับมีเจตนาไม่ดี และ มีความพยายามมาก เช่น ลูกด่าพ่อแม่ จะได้รับผลบาปทันที อย่างน้อย เกิดความเศร้าใจ ไม่เบิกบานผ่องใส ยังถูกผู้คนติเตียน นินทาสารพัด การทำบาปที่ครบองค์ประกอบทั้ง3ประการนี้ จัดว่า เป็นบาปที่สมบูรณ์แบบครับ ถ้าผลของการทำบาปคือ การพูดคำหยาบ พูดส่อเสียด ส่งผล เมื่อสิ้นชีวิต สามารถนำเกิดในอบายภูมิ คือ นรก เปรต อสุรกาย หรือสัตว์เดรัจฉาน ถ้าบุญเก่านำเกิดเป็นมนุษย์ ทำให้ได้เห็น ได้ยิน ได้สัมผัส ได้รับอารมณ์ที่ไม่ดีไม่งาม จะได้ยิน ได้ฟังแต่คำพูดที่ไม่ไพเราะ ไม่น่าพอใจ มีกายวาจาหยาบคลายด้วยการหลงลืมสติ แม้มีทรัพย์สินที่มีอยู่จะพังพินาศไป ไม่สามารถรักษาไว้ได้ ในกรณีที่บิดามารดา ครูอาจารย์ ดุด่าบุตร หลาน หรือศิษย์ โดยไม่มีเจตนาร้ายแรงแต่อย่างใด จึงไม่มีโทษ หากเจตนาร้ายคงไม่พ้นโทษเช่นกัน คำพูดที่หยาบ ก็คือการด่า การสาปแช่ง ด้วยความไม่พอใจ ความโกรธ ย่อมแผ่ขยายความเดือดร้อน ให้แผ่ขยายออกไป เพราะเป็นคำพูดที่เปล่งออกมาจากใจที่เร่าร้อน ผู้ฟังได้ยินมักทนไม่ได้ ย่อมทำให้เกิดความไม่สบายใจ ผู้ถูกด่าตายไปแล้ว ก็เป็นบาปที่ฉุดคร่าผู้กล่าวตกนรกได้เช่นกันนะครับ คำด่าทางกาย เช่น เขียนหนังสือด่า แสดงกิริยาอาการต่างๆ คำด่าทำได้สองทาง ทำทางวาจา และเขียนหนังสือด่า หรือแสดงอาการต่างๆ ทำให้ผู้ถูกด่าเจ็บแค้น ไม่สบายใจ ยิ่งผู้ถูกด่าเป็นพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ ผู้มีศีลธรรม บาปก็ยิ่งมากนัก แม้ผู้ถูกด่าไม่ได้อยู่ต่อหน้า หรือตายไปแล้วก็ตาม ก็ถือเป็นอสุรกรรมบท บาปก็ตามส่งผลตัวอย่าง ผู้จ้างคนด่าเดินตามด่าพระพุทธเจ้า คือพระนางมคันธิยา อัครมเหสี พระเจ้าอุเทน แห่งกรุงโกสัมพี ที่ไม่พอใจพระพุทธเจ้าในก่อนหน้านี้ว่าไม่ต้องการนางเป็นภรรยาตามที่พ่อกับแม่ปรารถนาจะยกนางให้พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระนางจึงจ้างคนเดินตามด่าพระพุทธเจ้า การส่งผลของบาปเมื่อตายไปแล้ว ก็ไปเกิดในมหานรก จะถูกก้านบัวเหล็กแหลมมีหนาม หยอดหู ถูกกลากลิ้งออกมาตัดลิ้น แล้วถูกเฆี่ยนตีด้วยแส้ ให้ได้รับทุกข์ทรมาน ตายเกิด ตายเกิดอยู่อย่างนั้นตลอดไป เมื่อหมดเวรกรรมก็ไปเกิดในอุสธนรก ในยมโลก เปรต อสุรกาย แต่ถ้าด่าด้วยการให้อวัยวะต่างๆหรือสัตว์ใดๆ ก็จะเกิดสิ่งนั้นขึ้นมากับสัตว์นรกนั้น หากไปเกิดเป็นสัตว์ ก็ไปเกิดเป็นพวก มดง่าม ผึ้ง ต่อและแตน เพราะมีเจตคติ คิดด่าให้คนอื่นเร่าร้อนเจ็บปวด ดังนั้น การพูดไม่ดี มีแต่โทษมหันต์ การพูดคำหยาบนินทาว่าร้ายให้โทษคนอื่น ผู้ที่พูดก็จะเข้าตัวเอง ทำให้ตัวผู้นั้นเองได้รับโทษ เช่น มีคนขับรถปาดหน้า หรือขับรถไม่สุภาพ บุคคลที่ได้รับโทษก็คือบุคคลนั้นที่ไปด่าเขา ก็จะได้รับโทษ เพราะเราพูดคำหยาบนั่นเอง และมีอีกหลายอย่างนะครับ ที่ทำให้ตัวเราได้รับโทษ โดยการพูดคำหยาบออกมาไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม การพูดไม่ดีนั้นทำให้ตัวเราไม่ดีด้วยนะครับ รวมทั้งบุคลิกภาพ รูปลักษณ์ หน้าตา ก็จะส่งผลบ่งบอกถึงความไม่ดีไปด้วยนะครับ
น้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ที่ได้ให้คติธรรมคำสอน และข้อคิดธรรมะดีๆในการดำเนินชีวิต อีกทั้งต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหาที่มาของข้อมูล ที่ได้นำความรู้ดีๆมาเผยแผ่ เพื่อเป็นวิทยาทานสู่เส้นทางบุญ ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขออำนาจคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์จงดลบันดาลให้บุญกุศลที่ท่านได้เคยทำมา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ผลบุญคุ้มภัย แคล้วคลาด ปลอดภัย ทุกคน ทุกท่าน ธรรมะสวัสดีครับ